เออต้องทำความรู้จักกันมาก่อน
ดี ครับค่อยๆดูครับ
ต้องทำความรู้จักก่อน
มาชมรถคูโบต้า ดี ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ นี้ ลูกค้านะครับ ลูกค้าจาก <coughs> จังหวัดสุโขทัยนะครับ มาทดลองขับ
ให้หน่อย
ครับ
ลง ยูทูบ บ้างก็ได้จะได้ได้
ครับกำลังลงให้ <laughs> ครับ
จะได้เห็นกัน
เนี่ยสมศักดิ์การช่างนะครับ ผลิตจำหน่าย เครื่องคัดส้มผลไม้นะครับพุทราอันนี้เฮียแก เป็น เอฟ ซี ผมนะครับครับ มา เอาเครื่องคัดคัดพุทรานะครับ มาส่งที่บ้านโพนก็เลยมาทดลองขับ รถนะครับรถคูโบต้า ใครอยากได้เครื่องคัด ส้มคัด พุทรานะครับ ติดต่อเฮียแกได้นะครับ สมศักดิ์การช่างอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับ ถ้าผมพูดไม่ถูก <laughs> ขออภัยด้วยนะครับ คันนี้ก็ขายอยู่นะครับคูโบต้าเป็น ดี ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับโฟวินขับสี่ กับตัวโรตารี่นะครับ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน
ยอด
บาทนะครับ <laughs> ครับเฮียบอกยอด
ยอดยอด
ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ติดไหนแล้วเนี่ย
ครับลองดูได้ครับเฮีย ไอไม่มีนะเฮียมาดู ไอไม่ออกท่อระบายนะ
เออยังเครื่องแน่นอยู่เลยนะ
เครื่องดีอยู่
ดีดีดี
ครับ
สิบห้าแรงใช่ไหมเฮีย
ไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะประมาณนี้แหละครับ
แต่มันแรง มันแรงเยอะเนี่ย
น่าจะเราเราสิบห้าแรง คือ นี้ หมุนทำงานปกตินะครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ คูโบต้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับคันนี้เครื่องดีไม่มีไอระบายเลยนะครับ โฟวินขับสี่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ